ดูแต่แตงกวาแตงกวา เก็บไม่ทันแก่หมดแล้วดูสิ นี่ก็แตงกวานี่ก็แตงกวาอู้นี่จะเก็บ แก่หมดแล้วดูสิดูสิ โอ้ยมีแต่หมักแตงกวา แตงกวาแตงกวา เหลืองหมดแล้ว ฝนตกนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ มาเก็บ ฮัลโหล แตงกวามาดู โอ้มาดูหมักหมักอึหมักฟักทองนะคะทุกคน ดู ฟักทองดูสิ ฟักทองของเรา ทอง ฟักทองนี่ปลูกรอบแรกนะคะทุกคนนึกมัน นึกว่ามันจะได้กิน รอให้สุกดูสิ โดนเจาะไปแล้วหนูนะมันฉลาดมากเลยดูสิมันเจาะข้างล่างกิน เมล็ดเขาเราก็จะจะผ่าได้ไหม ดูสิ ดูสิ หนูอะไรว่าฉลาดมากเลย เอาเมล็ดไปกินหมดแล้วดูสิ โอ้ดีนะที่เหลือเนื้อไว้โอ้ยจะได้กินกินได้หรือเปล่าไม่รู้ดิ ดูสิ อืม นี่ปลูก ตัวนี้ก็มีอยู่นะคะนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยลูกนี้น่าจะ นี่น่าจะได้อยู่เนี่ยสองลูก น่าจะได้อยู่นะ เก็บไปก่อนดูสิ เก็บฟักทองเนี่ยอันนี้ ได้แค่นี้เอง เก็บฟักทอง ไปดูฝั่งนู้นจะเก็บหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันจะเก็บไหม ฝั่งนู้น หนูจะน่าจะไปไม่ถึง โอ๊ย แต่เขาก็มาอยู่นะหนูก็มีอยู่ข้างนี้ก็มีหนู นี่น่าจะเก็บได้แล้ว กลัวหนูจะมากัด เราต้องเก็บก่อนหนูจะมา ลูกนี้เนี่ย ดูเขาแก่หรือยัง นี่ทุกคนว่าเขาแก่หรือยังดูสิ ยังเขียวอยู่หรือเปล่าหรือว่ารออีกนิดนึง แต่ต้นเขาเหี่ยวแล้วเนาะ น่าจะได้อยู่ อันนี้ต้นเหี่ยวแล้วดูสิ <laughs> ต้นเหี่ยวแล้วดู ยังไงก็ต้องเด็ดออกเนาะ สีส้ม ต้นเหี่ยว นี่น่ะน่าจะได้แล้วนะ มันเป็นก่อนเพื่อนเลย เขาเป็นก่อนเพื่อนเลย แต่ก็รอ รอ รออีกสักหน่อยเพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อความชัวร์เราก็ต้องรอ เราจะเอาเมล็ดพันธุ์เขาด้วย เราจะ ถ้าเอาไปก่อนแล้วมันอ่อน เก็บแต่ลูกเล็กๆไปก่อน ลูกเล็กๆที่ต้นเขา ใบเขาหุบลงเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่แก่นะ แต่ว่าใบเขาหุบลงแล้ว นี่รอก่อนจะไม่เก็บ เอามารวมวันนี้ได้เท่านี้ เก็บบักฟักทอง อันนี้ ต้นแก่นตะวันนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยกำลังเป็นดอก ดูสิแก่นตะวัน เดี๋ยวเขาจะออกดอกก็เหมือนดอกทานตะวันเลยนะ ดอกเล็ก เหมือนดอกบัวตอง เนี่ย อันนี้ก็หนูเอามาปลูกให้นะคะทุกคน ตอนแรกเราปลูกอยู่ที่ตรงริมรั้วตรงนั้นนะ ตรงนั้น เราปลูกแล้วทีนี้มันก็หายไปแล้วมันจะมาโผล่ที่นี่ต้นนี้ แสดงว่าหนูเอามากินตรงนี้แล้วมันก็กินไม่หมดแล้วก็มันก็งอกขึ้นมา ต้นอย่างสูงเลยดูสิ ต้นอย่างสูงเลยนะเนี่ย แก่นตะวัน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูดอกไม้ อันนี้มาดูดอกไม้เดี๋ยวจะขึ้นบ้านก่อน ดูดอกไม้อันนี้แก่แล้วนะคะ เราจะไว้ทำพันธุ์เนี่ย กลีบมันก็จะไม่ซ้อนตรงนี้ ตอนแรกก็ซ้อนอยู่ นี่มันจะนี้มันจะใหญ่ขึ้น เนี่ยซ้อนแบบนี้ ตอนแรกก็ซ้อนแบบนี้แหละ พอแก่แล้ว ดูสิ อันนี้ก็เป็นชั้นเลย นี่ พอแก่แล้วก็จะ กลีบเขาก็จะลดลง ดู อันนี้ก็จะแก่แล้วดู สีเหลืองก็มี สีเหลือง สีเหลือง ผึ้งลายเสือก็มา กินอาหารตอนเย็น นี่ผึ้งเล็กก็มีนะคะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ผึ้งตัวใหญ่ อันนี้ผึ้งตัวเล็ก ก็มี นี่ นี่ดูทานตะวัน ฝั่งนี้มันสะท้อนแสงแดดนะ แดดมัน แดดมันจะอยู่ฝั่งนี้นะ ทานตะวัน ทานตะวัน วันนี้ไม่ค่อยแดด ไม่แดดเลยวันนี้นะ แดดนิดเดียวแค่นี้แหละ แสงแดดไม่มี วันนี้อากาศมืดครึ้มตลอดวันเลย อากาศมืดครึ้มแล้วได้ดูดอกไม้สีต่างๆนะทุกคนก็ ก็ดีขึ้นหน่อยนะ ดูความงาม ดูความงามของดอกบานชื่นนะ บุงลีบุงลี สีแดงชมพู สีโอรส สีสีอันนี้อันนี้เป็นแบบชมพูบานเย็น ข้างล่างนี่จะเป็น ไม่ใช่บานชื่นนะ อันนี้ข้างล่างเนี่ยจะเป็น อีกพันหนึ่งเป็นเป็นดอกอะไรนะทากะลิงทากะลิงเนาะ ดูสิ สีออรังสีส้มนะคะ ทุกคนอันนี้นะจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่บานชื่นนะ ดอกอันนี้นะเขาเรียกอะไร ใบเขาจะเป็นเรียวๆแบบนี้ ภาษาที่นี่เขาเรียกทาเกอทาเกอลิงเหรออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว เนี่ย ดูสิ เขา เป็นดอก เขาเป็นดอกแล้วดู นี่ก็สีส้ม เป็นดอก ดอกอันนี้เป็นได้ทั้งสมุนไพรนะ เป็นสมุนไพรเขาไปทำสบู่ แก้ปวดแก้อักเสบแก้คัน มาดูตรงนี้ ชื่อ เป็นชั้นๆสวยๆเลยโอรสโอรส สีโอรส สวยๆสวยๆโอ้ย งามอยู่ งามอยู่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ส่งดอกไม้นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย